ว่านที่คุ้มครองป้องกันภัย ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย คุ้มกันภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง ThanChannel นะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับว่านอีกหนึ่งชนิดนะครับ ถือว่าเป็นตำนานนะครับว่านทางคงกระพันชาตรีคุ้มครองป้องกันภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม ใครปลูกว่านนี้ไว้นะครับ นะครับ มักจะนะครับปลอดภัยจากสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับ นั่นก็คือว่านมหาปราบนะครับ ว่านมหาปราบเนี่ยเป็นว่านขึ้นชื่อว่าว่าน นะครับ ที่ผู้นะครับพิทักษ์สันติราษฎร์นะครับ สมัยก่อนนะครับปลูกไว้กันแทบทุกคนนะครับ ข้าราชการทหารตำรวจทหาร นะครับ นะครับที่ต้องออกไปนะครับ ปกป้องนะครับ กำจัดผู้ร้ายนะครับว่านชนิดนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นว่านอยู่ยงคงกระพัน แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายจากสิ่งที่มองไม่เห็น นะครับผม นะฮะ ปลูกไว้หน้าบ้านหน้าร้านนะครับ ขับไล่เสนียดจังไรนะครับ วิญญาณร้ายนะครับผีสางต่างๆนะครับไม่กล้าเข้ามาใกล้นะครับ ว่านชนิดนี้นะครับ ถ้านะครับ เคยได้ดูหนังนะครับเกี่ยวกับตำนานยันนะครับในพิธีการอาบน้ำว่านแช่น้ำว่านนะครับก็จะนำเป็นไปถูกเป็นส่วนผสมนะครับ ในการนะครับอาบน้ำว่านนะครับถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ผ่านพิธีการศักดิ์สิทธิ์ ลงคาถาอาคมนะครับบวกด้วยว่านคงกระพันชาตรีนะครับทำให้ผิวหนังนั้นนะครับทนต่อหมคมหอกสตาวุธนะครับต่างๆนะครับทำให้หนังเหนียวนะครับผม นี่คือว่านมหาปราบนะครับว่านมหาปราบ ลักษณะของต้นนะครับ จะมีนะครับลำต้นสีแดงนะครับสีแดงดูน่าเกรงขามนะครับนี่นะฮะ แดงสดนะครับ จนมาถึงนะครับเส้นกลางใบสีแดงใบเรียวยาวนะครับ มหาปราบนี่สังเกตง่ายๆนะครับใบเรียวยาวนะครับก้านใบก็จะยาวออกมานะครับ ถ้าเป็นพญาว่านนะครับจะไม่มีเส้นกลางใบสีแดง นะครับ พญาว่านลำต้นแดงนะครับแต่ไม่มีเส้นกลางใบสีแดงนะครับ และก็นะ และก็นะครับลักษณะนี้ก็ค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะครับทรงใบก็จะมีมนกว่านะครับมนกว่า นะครับใบมนกว่าแล้วก็ป้อมกว่านะครับส่วนมหาปราบนั้นใบเรียวยาวนะครับเรียวยาวออกมานะครับ อันนี้คือลักษณะนะครับ สังเกตดูดีนะครับว่านตระกูลนี้ก็จะมีนะครับอ่า อีกว่านอีกหนึ่งชนิดที่คล้ายกันนะครับอ่านั่นก็คือว่านสาริกาลิ้นทองนะครับสาริกาลิ้นทองก็มีลักษณะใบช้ำๆนะครับแต่ความช้ำของเส้นแดงของกลางใบเนี่ยมันจะออกมาประมาณนี้นะครับ จะเป็นเส้นใหญ่นะครับ นะฮะอีกหนึ่งชนิดนะครับหลายคนมักจะเข้าใจผิดนะครับถ้าเป็นต้นนี้แทบจะดูไม่ออกนะครับว่าตัวไหนเป็นมหาปราบสาริกาลิ้นทองหรือพญาว่านนะครับสามชนิดนี้นะครับคล้ายกันมากนะครับ จุดสังเกตนะครับถ้าเป็นหัวนะครับมหาปราบนี่นะครับ ท่านจะสังเกตเห็นหัวของเขาที่มีจุดตรงนี้นะฮะนี่นะดูง่ายๆเลยครับ จุดตรงนี้ตรงหัวนี่เยอะครับมหาปราบ ส่วนพญาว่านนะครับพญาว่านก็ลักษณะหัวคล้ายกันนะครับ แต่จะมีรูปทรงนะครับที่ เรียวยาวนะครับขนาดหัวเนี่ยจริงๆเนี่ยมันใช้นะครับแยกชนิดว่านไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่จะต้องดูต้นใบและก็ดอกประกอบร่วมด้วยนะครับแล้วก็ตามด้วยกลิ่นของรสนะครับอ่าถ้าแยกไม่ออกนะครับอ่าขั้นตอนการดูว่านสังเกตว่านนะครับอ่านะครับ อันนี้ก็คือว่านมหาปราบนะครับเป็นว่านที่นะครับคู่ควรแก่การอนุรักษ์ไว้นะครับตำนานว่านไทยนะครับว่านชนิดนี้มีชื่อเสียงโด่งดังตั้งแต่อดีตกาลนะครับหากผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับอันตรายต่างๆนะครับทำการใดนะครับก็ประสบความสำเร็จหนุนดวงชะตาบารมีนะครับใช้พกติดตัวหัวใช้พกติดตัวนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปที่แห่งหนใดนะครับก็ปลอดภัย จากอันตรายต่างๆทั้งปวงนะครับตัวนี้นะครับผมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับนี่นะฮะ เลี้ยงในกระถางนะครับเวลาส่งก็ส่งยกกระถางนะครับ ว่านนี้นะครับมีฤกษ์ยามในการ ในการปลูกนะครับ มีฤกษ์ยามในการปลูกนะครับต้องเป็นวันปลูก ที่ระบุนะครับในตำราเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะบอกว่านะครับเป็นวันอังคารนะครับวันอังคารวันพุธนะครับว่านชนิดนี้นะครับพฤหัสนะครับสามวันนี้นะครับอังคารพุธพฤหัสนะครับอ่านะฮะ แต่ครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับก็จะนะครับมีวิชาอาคมและก็ฤกษ์ยามแตกต่างกันไปแต่ละภูมิภาคนะครับแต่ทางภาคอีสานนะครับต้องเป็นวันอังคารพุธพฤหัสนะครับ เหมาะอย่างยิ่งนะครับในการปลูกว่านมหาปราบนะครับเชื่อว่าจะทรงอำนาจนะครับอิทธิฤทธิ์นะครับไม่ให้เสื่อมคลายนะครับ ผู้ใดมีไว้ครอบครองนะครับก็มั่นใจได้ว่านะครับจะปลอดภัยจากอันตรายที่มองไม่จากสิ่งที่จะเข้ามาย่ำกราย อันตรายที่มองไม่เห็นต่างๆนะครับก็จะให้แคล้วคลาดปลอดภัยพ้นภัยได้นะครับ นี่นะครับต้นสวยมากนะครับต้นจริงสวยมากนะครับกระถางขนาดแปดนิ้วนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็นะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ThanChannel นะครับกับผมแทนคุณว่านไทยต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ